สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาถอนหอมแขกที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาคมค่ะ ก็ปลูกไว้เกือบ 5 เดือนแล้วนะคะ ผลผลิตออกมาเป็นที่พอใจมากเลยค่ะทุกคน ได้หอมแขกหัวใหญ่เลยค่ะ ก็ดีต่อใจคนไกลบ้านค่ะทุกคน ได้ปลูกผักกินเอง ได้ผลผลิตดีก็ดีใจค่ะทุกคนค่ะ หอมแขกนี่ปลูกครั้งเดียวนี่กินได้ปีหนึ่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะปลูกใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพอเราถอนหอมแขกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมปรับดินค่ะทุกคน บำรุงดินเพื่อที่จะปลูกผักฤดูร้อนต่อไปนะคะ เราเพาะมะเขือเปราะไว้ค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วพลู อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นผักสวนครัวค่ะ ปลูกแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดค่ะทุกคนค่ะ มัดหอมค่ะทุกคน มัดเอาไปตากแห้ง ถ้าแดดก็จะเอาไปตากข้างนอก ถ้าฝนตกก็จะเก็บไว้ข้างใน โอ้ เก่งจังเลยอะค่ะ
Big.
สวยอีกอะสวย better than me อีกอะดูสิ อันไหนสวย นี่